สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะเอ่อใครๆ ก็อยากรวย อยากมีฐานะที่ดีขึ้นเนาะ แต่ก็น่าแปลกนะคะ ข้อมูลที่เราไปดูกันมาเนี่ย ชี้ว่าหลายคนเลยกลับติดกับดักหนี้สินซะงั้น
ใช่ครับ แล้วเป้าหมายมันก็ยิ่งไกลออกไปอีก
ใช่ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาเอ่อสกัดแก่นสำคัญจากข้อมูลเหล่านี้กันค่ะ ดูซิว่าคนที่เขาสร้างตัวได้สำเร็จเนี่ย เขาคิดหรือว่าลงมือทำอะไรต่างไปจากคนอื่นบ้าง
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ เพราะจริง ๆ มันไม่ใช่แค่เรื่องโชคช่วยนะ แต่มันคือการวางแผนแล้วก็ลงมือทำอย่างมีกลยุทธ์เลย
อือหือ
จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย เป้าหมายที่ชัดเจนคือเหมือนเป็นจุดสตาร์ทเลย ไม่ว่าจะเป็นเอออยากมีเงินแสนเงินล้าน หรือแค่วางแผนเกษียณให้มั่นคงก็แล้วแต่
โอเค งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลยนะคะ ข้อมูลนี่เน้นย้ำมากๆเรื่องการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน
ครับผม
คือไม่ใช่แค่พูดลอยๆ ว่าอยากรวย แต่ต้องตอบตัวเองให้ได้เลยว่า ภาพความสำเร็จทางการเงินของเราเนี่ย หน้าตามันเป็นยังไงกันแน่
ใช่ต้องชัดเจน
ต้องการเท่าไหร่ เอาไปทำอะไร อย่างเช่น อยากซื้อบ้าน อยากเที่ยวรอบโลก หรือแค่แบบมีเงินพอใช้สบายๆ ตอนแก่ไม่ลำบาก อันนี้ก็ถือเป็นเป้าหมายแล้วนะคะ
จริงครับ เพราะการมีเป้าหมายที่มันจับต้องได้แบบเนี้ยมันเออมันเหมือนเป็นเข็มทิศให้เราอะครับ
อ๋อ ค่ะ
ข้อมูลก็ชี้ว่าถ้าเรารู้ด้วยนะ ว่าทำไปเพื่อใคร อย่างเพื่อครอบครัว พ่อแม่หรือว่าลูก อันนี้จะเป็นพลังขับเคลื่อนที่แรงกว่าแค่อยากมีเงินเฉยๆเยอะเลย
จริงด้วยค่ะ
แล้วมันก็จะช่วยให้เราวางแผนได้ตรงจุดมากขึ้นด้วย ไม่ตึงไป ไม่หย่อนไปกำลังดี
แล้วนอกจากตัวเป้าหมายแล้วเอ่อวิธีการที่จะไปถึงเป้าหมายนี่ก็สำคัญเหมือนกันใช่ไหมคะ ข้อมูลบอกว่าต้องตอบให้ได้เลยว่าจะไปถึงจุดนั้นยังไง
ใช่ครับ จะเน้นเก็บออมอย่างเดียวไหม
หรือว่าต้องหารายได้เพิ่ม หรือต้องศึกษาเรื่องลงทุนควบคู่ไปด้วย
การที่เรารู้ทั้งเป้าหมายและวิธีการนี้แหละครับ มันจะช่วยป้องกันการใช้จ่ายเกินตัว
อืม
หรือว่าการไปก่อหนี้โดยไม่จำเป็น ซึ่งอันนี้เป็นกับดักเลยนะ ที่ข้อมูลบอกว่าคนส่วนใหญ่ตกลงไปบ่อย
พอพูดถึงเรื่องใช้จ่ายเกินตัว ประเด็นถัดมาที่ข้อมูลลงลึกมากๆเลยก็คือ การบริหารค่าใช้จ่ายค่ะ
ครับผมสำคัญมาก
หลักการมันดูเหมือนง่ายๆเนาะ คือใช้ให้น้อยกว่าที่หามาได้ แต่จุดที่น่าสนใจคือข้อมูลชี้ว่าไอ้ค่าใช้จ่ายเล็กๆ น้อยๆ ที่เราชอบมองข้ามกันนะคะ
พวกจุกจิกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พอมารวมๆกันแล้วเนี่ย เอ่อ มันน่าตกใจเหมือนกันนะ
ใช่เลยครับ อย่างข้อมูลชุดหนึ่งที่เราดูมา เขาประเมินเลยนะว่าค่าใช้จ่ายแฝง พวกค่าสมาชิกรายเดือนต่างๆ ที่บางทีเราไม่ได้ใช้เต็มที่ด้วยซ้ำค่ากาแฟค่าขนม
อ๋อ ใช่ใช่มีเยอะเลย
ค่าเดินทางที่ไม่จำเป็นเนี่ย บางคนรวมๆกันแล้ว อาจจะเป็นสัดส่วนที่สูงมากเลยนะ ในกลุ่มรายจ่ายฟุ่มเฟือย
โห เยอะขนาดนั้นเลย
ครับ เพราะงั้นการลดละเลิกตรงเนี้ย มันคือทางลัดสำคัญเลย สู่ความมั่งคั่งได้เลย
ข้อมูลเขายกตัวอย่างชัดๆด้วยนะคะ อย่างพวกค่าเหล้าค่าบุหรี่ อันนี้กระทบทั้งสุขภาพทั้งเงินในกระเป๋าเลย
ครับผม หนักเลย
หรืออย่างการช้อปปิ้งเพลินๆ ตอนเงินเดือนออก ใช้บัตรเครดิตรูดไปก่อน อันนี้ข้อมูลเตือนเลยว่าอันตรายมาก
ใช่ครับ ต้องระวังเลย แต่ทีนี้การประหยัดในข้อมูลเนี้ยเขาก็ไม่ได้หมายถึงว่าต้องอดอยากนะ
ๆอ้อไม่ใช่แบบนั้น
ครับ แต่คือการจัดสรรทรัพยากรอย่างฉลาด รู้จักใช้โปรโมชั่น ใช้บัตรสะสมแต้มให้เป็นประโยชน์ อันนี้ก็ช่วยได้มากจริง ๆ โดยที่เราอาจจะไม่ต้องลดคุณภาพชีวิตลงไปทั้งหมดก็ได้
โอเคค่ะ พอเราลดรายจ่ายได้แล้ว step ต่อไปที่ข้อมูลให้ความสำคัญก็คือการเพิ่มรายได้ อันนี้ก็มีหลายทางเหมือนกัน ทางแรกที่พูดถึงคือการพัฒนาตัวเอง
ครับ เพื่ออัพเงินเดือนหรือเปลี่ยนงานไปเลย
ใช่ค่ะ เช่นไปเรียนภาษาเพิ่ม เรียนทักษะดิจิทัลใหม่ๆอะไรแบบนี้
อีกทางที่ข้อมูลพูดถึงก็คือการทำธุรกิจส่วนตัว
ครับ
ครับ อันนี้ก็อาจจะสร้างรายได้ได้เร็วกว่างานประจำนะ ถ้าเราเข้าใจมันจริงๆ
อืม แต่ก็มีความเสี่ยง
ใช่ครับ ต้องเข้าใจธุรกิจนั้นจริง ๆ แล้วก็ต้องบริหารจัดการให้ดีด้วย ไม่ใช่แค่เห็นคนอื่นทำแล้วเราก็ทำตาม อันนั้นอาจจะไม่รอด
แล้วก็มีอีกทางเลือกหนึ่งที่ข้อมูลบอกว่าจำเป็นมากๆเลยในยุคนี้ ก็คือการหาอาชีพเสริม
ครับจำเป็นเลย
ไม่ว่าจะเป็นงานพาร์ทไทม์รับฟรีแลนซ์หรืออย่างขับรถส่งของ แต่ข้อมูลก็มีเตือนเรื่องนี้เหมือนกันใช่ไหมคะ
มีข้อควรระวังสำคัญเลยครับ คือต้องไม่หักโหมจนเกินไปจนเสียสุขภาพ อันนี้สำคัญมาก
ค่ะ ข้อมูลบางส่วนเขาเชื่อมโยงเลยนะ การทำงานหนักเกินไปกับความเสี่ยงสุขภาพระยะยาว พวกโรคหัวใจ ความดันอะไรพวกนี้
โห น่ากลัวเหมือนกันนะคะ
กลายเป็นว่าหาเงินมาได้ก็ต้องเอาไปรักษาตัวเองแทนมันก็ไม่คุ้มกัน เพราะงั้นการจัดสรรเวลา ดูแลสุขภาพก็สำคัญมากๆ ควบคู่กันไปเลยค่ะ
ค่ะ พอเราจัดการรายรับรายจ่ายได้ดีขึ้น เริ่มมีเงินเหลือเก็บแล้ว ข้อมูลก็พาเราไปดูเรื่องการลงทุน เพื่อให้เงินมันงอกเงยต่อ
ครับ ให้เงินทำงาน
ซึ่งมีประเด็นน่าสนใจเกี่ยวกับคำว่าเงินเย็นครับ มันคืออะไรเหรอครับ
อ๋อค่ะคำว่าเงินเย็นที่พูดถึงในข้อมูลเนี่ยมันหมายถึงเงินส่วนที่เรามั่นใจแล้วว่า ยังไม่จำเป็นต้องรีบใช้ในระยะสั้นหรือระยะกลางนี้
อืม
ทำให้เราลงทุนไปได้โดยที่ไม่กดดันเรื่องเวลาไงครับ ซึ่งข้อมูลเขาเน้นเลยว่าสำคัญมาก โดยเฉพาะกับสินทรัพย์ที่มีความผันผวนสูงๆ อย่างเช่น หุ้น กองทุน
หรืออสังหาริมทรัพย์
ใช่ค่ะ หรือแม้แต่อสังหาริมทรัพย์ที่บางทีเราต้องรอจังหวะขาย หรือรอปล่อยเช่า ถ้าเราเอาเงินร้อนมาลงเนี่ยอาจจะกดดันต้องรีบขายขาดทุนไปก็ได้
แล้วข้อมูลมีมุมมองเรื่องการลงทุนสำหรับเอ่อคนที่เพิ่งเริ่มต้น หรือว่าคนที่อาจจะอายุยังน้อยไหมคะ
มีค่ะ ข้อมูลแนะนำว่าการเริ่มต้นเนี่ยอาจจะลองดูที่หุ้นหรือกองทุนรวมก่อนก็ได้
อ๋อ เพราะว่า
เพราะว่ามันใช้เงินเริ่มต้นไม่สูงมากนัก แล้วก็เราสามารถศึกษาข้อมูลพื้นฐานธุรกิจ หรือดูผลการดำเนินงานย้อนหลังของกองทุนได้ค่อนข้างง่าย
ค่ะ
แต่ก็ย้ำเหมือนเดิมนะครับว่ายังไงก็ต้องศึกษาให้เข้าใจก่อนตัดสินใจเสมอ
แน่นอนครับ ความเสี่ยงมันมีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ส่วนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมักจะเหมาะกับคนที่มีเงินทุนมากขึ้นมาหน่อย แล้วก็ต้องพิจารณาปัจจัยอื่นเยอะเลย ทั้งเรื่องทำเล ความเสี่ยงแฝงต่างๆ
เช่นอะไรบ้างคะ
เช่น ปัญหาผู้เช่า หรือค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษา ซ่อมแซมอะไรพวกนี้ด้วยค่ะ ต้องดูให้รอบคอบ สรุปแล้วนะคะ แก่นสำคัญที่เราสกัดได้จากการเจาะลึกข้อมูลครั้งนี้ก็คือ เริ่มต้นที่เป้าหมายที่ชัดเจนก่อนเลย
ครับผม
จากนั้นก็ควบคุมรายจ่ายอย่างมีวินัย หาทางเพิ่มรายได้ แล้วก็นำเงินที่เหลือไปลงทุนต่อยอดอย่างรอบคอบ
ใช่ครับ โดยใช้เงินเย็นแล้วก็ศึกษาข้อมูลให้ดี
ถูกต้องค่ะ ไม่ว่าเป้าหมายทางการเงินของแต่ละคนจะเป็นอะไรนะคะ ความสำเร็จเนี่ย เอ่อ มันไม่ได้เกิดจากความบังเอิญเลย
ๆ ครับ แต่มาจากการวางแผนลงมือทำอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เรียนรู้ปรับปรุงอยู่เสมอ ตามแนวทางที่ข้อมูลเหล่านี้ได้ชี้แนะเอาไว้นั่นเองครับ
ค่ะ ก่อนจะจากกันไปวันนี้อยากจะชวนให้ลองคิดตามกันต่อนะคะ นอกจากเคล็ดลับต่างๆ ที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย ลองมองไปรอบๆตัว หรืออาจจะลองสำรวจลึกลงไปในตัวเองดูค่ะ ว่ามีสินทรัพย์ซ่อนเร้นอะไรอีกบ้างที่เราอาจจะยังไม่ได้หยิบมาใช้ประโยชน์ให้เต็มที่
สินทรัพย์ซ่อนเร้นน่าสนใจครับ
อาจจะเป็นทักษะบางอย่างที่เรามีแต่ยังไม่ได้ใช้ เวลาว่างที่เราพอจะเจียดได้ เครือข่ายคนรู้จัก หรือแม้แต่สิ่งของที่ไม่ได้ใช้แล้ว แต่ยังพอมีมูลค่าอยู่ สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะสามารถนำมาเป็นตัวเร่งให้เราเข้าใกล้เป้าหมายทางการเงินได้เร็วขึ้นในตอนนี้ ได้อย่างไรบ้างคะ ลองเก็บไปคิดกันดูนะคะ